ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสู่รู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่องเราด้วยนะคะ เจาะชีวิตจริงเปโตรเซียนจากผู้อพยพ สู่นักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาล หากเอ่ยถึงชื่อจอร์จิโอเปโตรเซียน แฟนหมัดมวยชาวไทยคงคุ้นเคยกันเป็นอย่างดี เพราะเขาเคยประมือกับนักชกไทยแถวหน้ามาแล้วหลายคน ส่วนในระดับโลกเขาเป็นที่รู้จักในฐานะนักชกคิกบ็อกซิ่งที่เก่งกาจที่สุดตลอดกาล แต่ใครจะรู้ว่ากว่าจะก้าวสู่จุดสูงสุดบนเส้นทางนักสู้ได้อย่างทุกวันนี้ เปโตรเซียนเคยผ่านความยากลำบากจนถึงขั้นชีวิตติดลบเลยก็ว่าได้ เราจะพาไปย้อนดูว่าที่ผ่านมาเขาต้องเจอกับอะไรบ้าง หนีสงครามนอนข้างถนน เปโตรเซียนเกิดที่ประเทศอาร์เมเนียเมื่อ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ครอบครัวของเขาประสบภัยสงคราม และต้องหนีมาอาศัยอยู่ที่ประเทศอิตาลี ในฐานะผู้ลี้ภัยเมื่อเขาอายุได้ สิบสาม ปี เปโตรเซียนและครอบครัวใช้ชีวิตกันอย่างลำบาก ไม่มีบ้าน ไม่มีงาน และต้องซุกหัวนอนตามสถานีรถไฟบ้าง ข้างถนนบ้าง แต่ยังโชคดีที่มีองค์กรการกุศลยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ครอบครัวของเขามีงานทำ และค่อยๆลืมตาอ้าปากได้บ้าง ฝันอยากเป็นฮีโร่ สมัยยังเด็กเปโตรเซียนมีซูเปอร์สตาร์นักบู๊ บรูซลีและฌองคลอดแวนแดมเป็นไอดอลในดวงใจ ทำให้เขาเกิดแรงบันดาลใจอยากเป็นนักสู้ยอดฝีมือ และขอร้องพ่อของเขาว่าอยากเรียนคิกบ็อกซิ่ง พ่อของเขาเห็นว่าลูกชายอยากเรียนก็สนับสนุนเต็มที่ แต่พวกเขายังต้องอยู่ในศูนย์บรรเทาทุกข์ จึงเริ่มต้นจากการฝึกกันเอง ด้วยการพันหมอนไว้กับเสาบาสเกตบอล และให้เปโตรเซียนใช้ซ้อมเตะซ้อมต่อยเป็นประจำต่อมาพ่อของเขาหาที่เรียนได้ แต่ยิมแห่งนั้นเปิดสอนแต่มวยไทยเท่านั้น เปโตรเซียนจึงได้เรียนมวยไทยเป็นครั้งแรกเมื่ออายุ สิบสี่ ปี ที่มาของฉายา The Doctor หลังจากเรียนมวยไทยได้สักพัก เปโตรเซียนก้าวขึ้นสังเวียนครั้งแรกเมื่ออายุ สิบหก ปี และตระเวนเดินสายชกมวยไทย ควบคู่ไปกับการเป็นคนงานก่ออิฐสร้างบ้าน ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เปโตรเซียนได้ขึ้นชกมวยกับนักมวยชาวฝรั่งเศส และสามารถน็อกคู่ต่อสู้ได้ตั้งแต่ยกแรก ด้วยการเตะตัดขาสี่ครั้ง โดยกรรมการคนหนึ่งที่ตัดสินไฟท์นั้น เห็นการเตะอันน่าทึ่งของเปโตรเซียน ที่สามารถเตะย้ำลงไปที่จุดเดิมระยะเดิม และเทคนิคเดิมได้อย่างแม่นยำไม่ผิดพลาดจึงตั้งฉายาให้เปโตรเซียนว่า The Surgeon ศัลยแพทย์และกลายมาเป็น The Doctor คุณหมอ เพื่อต้องการสื่อว่าเขามีความแม่นยำและเฉียบขาดในการออกอาวุธ เหมือนคุณหมอที่ต้องลงมีดผ่าตัดคนไข้อย่างแม่นยำนั่นเอง ซึ่งเขาใช้ฉายานี้มาตลอดจนถึงปัจจุบัน จากมวยไทยสู่คิกบ็อกซิ่ง หลังจากตระเวนสร้างชื่อและคว้าชัยชนะในการแข่งขันมวยไทยในเวทีต่างๆทั่วยุโรป เปโตรเซียนตัดสินใจหยุดลงแข่งมวยไทย และออกล่าฝันการเป็นนักกีฬาคิกบ็อกซิ่งระดับโลก จนกระทั่งสามารถคว้าแชมป์ เค วัน World Max แชมป์กอรี่สแลมทัวร์นาเมนต์และอีกมากมาย เปโตรเซียนเป็นผู้สร้างปรากฏการณ์ในวงการคิกบ็อกซิ่งระดับโลก ด้วยฟอร์มการชกอันยอดเยี่ยม ด้วยการคว้าชัยชนะมากกว่าร้อยไฟท์และแพ้แค่สองครั้งในเส้นทางอาชีพ จนทั่วโลกยกย่องให้เขาเป็นนักชกคิกบ็อกซิ่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดตลอดกาล ใต้ชายคาวัน หลังกวาดแชมป์ระดับโลกมามากมาย เปโตรเซียนตัดสินใจก้าวเข้าสู่ชายคาวันในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เพื่อสานต่อความสำเร็จในระดับโลก ในฐานะนักกีฬาชุดวันซูเปอร์ซีรีส์ มวยไทยคิกบ็อกซิ่ง เขาเปิดตัวอย่างงดงามด้วยการเอาชนะโจณัฐวุฒิ ตามด้วยซอกกราวเพชรยินดีอาคาเดมี่ ก่อนเข้าร่วมการแข่งขันคิกบ็อกซิ่งเวิลด์กรังปรีซ์รุ่นเฟเธอร์เวท ในศึกครั้งนั้น เขาตะลุยฝ่าด่านคู่แข่งอย่างเพชรมรกตเพชรยินดีอาคาเดมี่ และภาคสองกับโจณัฐวุฒิ ก่อนจะเข้าถึงรอบสุดท้าย และคว้าเข็มขัดแชมป์เวิลด์กรังปรีซ์ โกยเงินรางวัล สามสิบเอ็ด ล้านบาทไปได้ในที่สุด